สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็อยู่ผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม อาจจะเป็นคลิป การแนะนำนะครับผม เครื่องถ่านอัดแท่งของผมในนาม Charcoal Machine ร้อยเอ็ด เครื่องของเฮานะครับผม มีอยู่ 2 รุ่นนะครับผม ก็คือโต 3 แรงกับโต 5 แรงนะครับ โต 3 แรงนะครับผม โต 3 แรงตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ ส่วนโต 5 แรงนะครับ จ่ายเพิ่มเพียงอีก 2,000 นะครับผม เป็น 19,900 นะครับ ราคานี้ยังบ่ทันรวมขนส่งนะครับผม สิ่งที่ได้ก็คือ ในราคานี้นะครับ ก็จะได้มอเตอร์นะครับ แถมไปให้เลยนะครับ ก็จะมีชุด สายไฟเบรกเกอร์นะครับ พร้อมเอาไปประกอบใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจมารับสินค้าเอง มารับตัวเครื่องเอง ผมก็จะประกอบไว้ให้แบบนี้นะครับ เอารถมายกใส่ได้เลย ส่วนท่านใดนะครับผมที่บ่สะดวกมารับเองนะครับ ผมก็จะจัดส่ง ทาง พัสดุไปให้นะครับ จะแยก เป็น 2 ส่วนนะครับผมก็จะมีตัวเครื่องนะครับ กับมอเตอร์ ลูกค้าก็จะเอาไปขึ้นมอเตอร์แล้วก็ประกอบเองนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผม ราคาก็จะมี สองแบบนะครับ ก็คือแบบมอเตอร์ 3 แรงนะครับผม ราคา 17,900 บาท แล้วก็แบบมอเตอร์ 5 แรง ราคาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ ราคานี้ยังบ่ทันรวมจัดส่งนะครับ จัดส่งราคาจัดส่งคิดตามระยะทางจริงนะครับผม จัดส่งทั่วประเทศบ่เกิน 900 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่าขนส่งนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดี สู่คู่สู่คน สวัสดีครับ